สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ อาจจะพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่แบ่งออกเป็นตะวันตกนะ ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยก็ดูได้ค่ะ ลัคนาก็ดูได้ มันเป็นการดูโดยรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลนะคะ ว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ไพ่มีมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขะกันไปนะคะ อ่า อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะ จากไพ่นะคะสำหรับคนที่คลุมเครือไพ่ ในช่วงระยะเดือนกันยายนนี้นะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ มีสองช่วงคนที่คลุมเครือและคนรักเก่าค่ะ มาเริ่มเลยดีกว่าเนาะสำหรับคนที่คลุมเครือ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ว่าเจ็บมาตลอดกับความสัมพันธ์ที่มีความรักตลอดเลย แต่คนปัจจุบันคุณอาจจะเป็นอะไรที่ดีนะ เก้าเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อนะคะ ก็เหมือนประมาณที่ว่าความรักของคุณไปได้เรื่อยๆ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกรงใจ คนรักของคุณมากทีเดียวค่ะนะ ใจคุณก็รักเขามากทีเดียว สี่กระทาค่ะ คุณมีความมั่นคงกับเขามากทีเดียวค่ะ อาจจะเป็นคนที่หัวรั้นและดื้อหน่อยเนาะกับเขา ช่วงนี้คุณอาจจะคุยกันน้อย น้อยลงหรือเปล่า ไพ่มีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบชาว ราศีพฤษภนะ แต่ในที่นี้คุณอาจจะมีความอีโก้นิดนึงค่ะ ไพ่ Temperance ค่ะ Temperance ในที่นี้ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม ก็คืออาจจะมีคนเข้ามาชอบชาวราศีพฤษภ แต่คุณก็ยังมั่นคงกับคนรักคุณอยู่นะ คุณยังปิดกั้นค่ะ มีแปดดาบ คุณยังปิดกั้นที่จะ คือพูดง่ายๆสร้างกำแพงไว้ เพื่อจะไม่ให้ใครเข้ามานี่แหละ แต่คุณก็สับสนเหมือนกัน เพราะดูจากไพ่แล้วเขามาทำให้คุณสับสนน่ะ เจ็ดเหรียญมันเป็นแค่ความคิดค่ะ ถ้าจากไพ่นะ คุณก็ยังมีความแบบอีโก้ คุณไม่อยากมีปัญหาด้วยแหละ ประมาณว่า คุณไม่อยากจะหาเรื่องเข้ามาให้ทะเลาะกัน นะ เพราะว่าคุณก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่แล้ว เป็นคนรักที่ดีสำหรับคุณแล้วอะนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิคนรัก คุณ ชาวราศีพฤษภ เป็นยังไงบ้าง ขอไพ่ค่ะ ชาวราศีพฤษภค่ะ สามดาบ ความรักของคุณมันมีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ อ่าเขาก็คิดมากอ่ะ เขาคิดมากทีเดียว เขาเคย เขาน่าจะแบบ อาจจะแข็งใส่กับคุณแล้วอ่ะ ถ้ามีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้เขาก็ไม่โอเค นะ แล้วเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่หัวรั้นบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟัง อีโก้เยอะ ใจเขาก็คิดแหละว่าคุณน่ะ รักเขาอะเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า ถ้าเพื่อผลประโยชน์เขาก็คิดที่จะตัดคุณอยู่เหมือนกันนะ ไพ่สเตรนค่ะ เหมือนเขารักตัวเองมากขึ้นแล้วอะช่วงนี้คุณอาจเขาอาจจะพูดแข็งๆใส่คุณหน่อยนะ Temperance ค่ะ ใจอะเขาอะอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณแหละ แต่ด้วยความที่สี่เหรียญช่วงนี้เขาอาจจะหึงคุณหนักทีเดียวนะ เพราะมันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องมาทำให้เขาเห็นอยู่ตลอดเวลาไพ่ The Devil ค่ะ น่าจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันเหมือนจะมายุ่งเกี่ยวนะ ก็ให้ระวังคนรักนิดนึงค่ะ มีเกณฑ์ที่คนรักก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยนะ หกเหรียญ พยายามใส่ใจกันค่ะ ณ ตอนนี้นะ เหมือนเขาก็คิดแล้วล่ะ ถ้าคุณมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาพร้อมที่จะถอย เขาพร้อมที่จะหันหลังให้กับคุณเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภ เพราะตอนนี้เขาก็รักตัวเองแล้ว เขาไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจแล้วนะคะ จากไพ่ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ชาวราศีมังกรค่ะ มาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ จะเป็นในรูปแบบไหน กับไพ่ค่ะ ว้าว สามดาบ ก็ให้ระวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ มันจะมีบุคคลหนึ่งที่จะมาทำให้คุณยุ่งเหยิง นะคะ แล้วก็คุณจดและจำมากเลยในเรื่องบุคคลที่สามนะคะ ไพ่บอกว่าแปดเหรียญค่ะ พยายามใส่ใจกันให้มากขึ้นค่ะ เขาจะได้ไม่แบบไปมีคนอื่น เพราะมันช่วงนี้ก็ทำตัวหลั่นล้าต่างคนก็ทำทำตัวหลั่นล้า มันมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ มันเป็นจุดบกพร่องตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีตัวเลือกเข้ามาเกี่ยวข้อง ไพ่พระค่ะ คุณก็ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละ ให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปได้ต่อ ด้วยความที่สองดาบ คุณก็ไม่รู้จะมอง คุณไม่รู้แล้วล่ะว่าจะทำยังไง เจ็ดถ้วยค่ะ มันเป็นการแค่เขาเข้ามาแล้วเป็นแค่ตัวเลือก มันไม่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณพัง เขาอาจจะมีความลับกับคุณหน่อยนะ สี่ดาบค่ะ แต่ด้วยความที่คุณก็นิ่งๆเหมือนกัน ไม่คุณก็เขานะคะ ที่จะมีตัวเลือกเข้ามา แต่ก็ประมาณที่ว่ายังไม่เลือก คือยังไม่ถูกใจอ่ะ มันเหมือนแค่เอามาเป็นตัวเกี่ยวเพื่อเรียกร้องความสนใจ ให้คุณรู้สึก ให้ คือเหมือนเขาอยากให้คุณอ่ะสนใจเขาประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคนที่ยังไม่ได้เจอกันมีเกณฑ์ได้เจอกันค่ะ ไพ่เดซัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ต่อถึงจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันอาจจะเป็นแค่ชั่วคราว หรืออาจจะหยุดชั่วคราว นะคะ อาจจะนิ่งใส่กันชั่วคราว แล้วสุดท้ายคุณก็กลับมาพูดคุยกลับมาสื่อสารนะคะ มาใส่ใจกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณยังไปได้ต่อสองกระทาค่ะ ใช้เวลานิดหนึ่ง ถึงจะมีตัวเลือกหรือบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลือกที่จะตัดให้ คุณก็เลือกที่จะตัดให้ เพราะคุณกับเขายังไปกันได้ต่อค่ะ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะขอพรนี้แหละถึงได้มาเจอเขา นะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภด้วยกันนะคะ จากไพ่ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำความรักความสัมพันธ์ คนรัก ของชาวราศีเมษด้วยค่ะ ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณดูแบบไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่เนาะ ดูเหมือนจะมีบุคคล ที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆค่ะ เหมือนคุณยังรักสนุกอะประมาณนี้ ไพ่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะนะ ก็คือพูดง่ายๆเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะ จะดีที่สุด พยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นก็คือพยายามใส่ใจเขาให้มากขึ้นค่ะ นะ ใส่ใจรายละเอียด ทำกิจกรรมกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้นค่ะ มาดูซิ คนรักเก่าค่ะ คนรักเก่า ของชาวราศีพฤษภค่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย สามเหรียญค่ะ เขาจะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาหาคุณ มาขอความช่วยเหลือจากคุณค่ะ เขายังรู้อยู่ว่าคุณยังแข็งแข็งใส่เขา แต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์นี้ไปแล้วเนาะ ไพ่อาจจะสลับกันได้ค่ะ เก้าเหรียญเขาดูเหมือนคุณ เขาคิดว่าคุณน่าจะมีความสุขดีโดยที่ไม่มีเขาเลย แต่กลายเป็นว่าเขาอกหักจังเลยอ่ะ เขาเจ็บ สามกระทาค่ะ เขายังรอและหวังให้คุณกลับมาอยู่นะ ไพ่ เหมือนประมาณที่ว่าเก้าเหรียญนะเขาอยากไปต่อกับคุณแหละ มีเกณฑ์ที่จะสื่อสาร มีเกณฑ์ที่จะพูดคุย ดูเหมือน ตัวเขาก็คิดแหละ ว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกเยอะ มีคนรักไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ใครสักคนหนึ่งอ่ะมีคนรักไปแล้วอ่ะ ไพ่บอกว่า Hermit ว้าว เขาน่าจะมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นกันไพ่ Death เหมือนประมาณที่ว่าเขาอาจจะพูดกับคุณไว้หรือเปล่า ถ้าต่างคนต่างไม่มีแฟน กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งไหม กลับมาทำให้มันดีขึ้นใหม่อีกครั้งไหมนะคะไพ่ Death นะ เหมือนประมาณที่ว่าช่วงหนึ่งคุณไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อน ดูซิว่าคุณ happy ไหม คุณมีความสุขไหมนะคะ ก็ลองเริ่มต้นดู ลองสื่อสารกันดูค่ะนะ แต่ว่าไพ่บอกว่าเหมือนคุณกับเขาก็น่าจะมีคนรักแล้ว คนใหม่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีก็อาจจะเป็นแค่ฝ่ายเดียวค่ะที่มีคนรักนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีธนูค่ะ มาดูความคิดเขาซิ คนรักเก่า เขาคิดยังไง ขอไพ่ค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภค่ะ Temperance เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากจะมาประคับประคองกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้สึกเห็นคุณนิ่งและคุณอีโก้มากเลย เก้ากระทา เขาก็อึดอัดใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เขาทำอะไรกับคุณเลยอะไรไม่ได้เลย เขายังมีความมั่นคงกับคุณ ณ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณก็น่าจะมีตัวเลือก ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันพังกันแบบ กันง่ายๆเลย คือนิ่ง นิ่งมากเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะต่างคนต่างก็ มีอีโก้อยู่เช่นกัน แต่เขาก็ลดอีโก้แล้วนะคะ ไพ่ยังบอกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นนะ ไพ่หกถ้วยอยากกลับมา อยากกลับมา เก้าเหรียญค่ะ ดูเหมือนเขาเห็นว่าคุณมีความสุขดีอะโดยที่ไม่มีเขา เขาสับสนกับตัวเองมากค่ะ นะ ถ้าใครที่แบบยังเศร้าอยู่พยายามทำให้แฮปปี้ค่ะ เขาจะรู้สึกเสียดายคุณจากไพ่ เขาจะเริ่มรู้สึกเสียดายคุณค่ะ อยากไปต่อกับคุณ อยากกลับมาหาคุณนะคะ อยากประคับประคอง อยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้น เริ่มต้น ไพ่อยากเริ่มต้นกับคุณจริงๆค่ะ ชาวราศีพฤษภ เก้าเหรียญค่ะ ดูเหมือนคุณมีความสุขมากเลย โดยที่ไม่มีเขา เขาก็รู้สึก เขารู้สึกแหละว่าคิดได้ละ ว่าเฮ้ยจริงๆ เขาเริ่มเสียดายชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของคนรักเก่า ของชาวราศีพฤษภค่ะ ขอไพ่ค่ะ ไพ่บอกว่า ยังรักอยู่อ่ะ ยังอยากที่จะเจอกันอยู่ค่ะ ไพ่ The Sun มีโอกาสที่จะได้เจอกัน อาจจะมีโอกาสที่จะได้มานั่งคุยหรือกินข้าวด้วยกันนะคะ แต่ในที่เนี้ยพอมาเจอแล้วต่างคนต่างคิดมาก ต่างคนต่างเจ็บ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บเลย ไพ่ The World มีเกณฑ์ที่จะได้เจอจริงๆค่ะ ไพ่ The Star ค่ะ คือช่วงนี้ชาวราศีพฤษภดูดีขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น แต่เหมือนชาวราศีพฤษภ อืม จะ move on ได้แล้ว เพราะว่าดูเหมือนเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว เริ่ม happy กับตัวเองมากขึ้นแล้ว โดยที่แบบไม่มีเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ชาวราศีพฤษภอาจจะอีโก้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แหละ นะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคนรักเก่าอ่ะ จะเข้ามา ก็มาในเรื่องของการเงินหรือเปล่า ก็คือเหมือนคนรักเก่าก็พยายามกักกักเราอยู่อะแต่ไพ่บอกว่า The Hangman เหมือนเขาจะตัดได้แล้วนะ ชาวราศีพฤษภอะจะตัดสิ่งเก่าๆได้แล้ว คนรักเก่าค่ะ โทษทีนะ นิดอาจจะพูดผิดนิดนึงค่ะ ขออภัยนะ คือเหมือนเขาน่าจะตัดคนเก่าไปได้แล้วอ่ะ เพราะมีไพ่ The Hangman ค่ะ คิดมากคิดหนักนะคะ ก็คือพยายามที่จะแบบ กักตัวเองอยู่ อ่า ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีเสน่ห์ ยังมีความหึงมีความหวงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ อ่า เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ มาดูสิ ไพ่แนะนำให้กับคนรักเก่าค่ะ ผลประโยชน์นะ ใครที่คนรักเก่าติดเงินหรือ เหมือนแบบ มีเกณฑ์คนรักเก่าอาจจะเอาเงินมาให้คุณประมาณนี้หรืออาจจะติดเงิน มีเกณฑ์ที่จะเอาของขวัญหรือเงินมาให้ค่ะ ไพ่บอกนะ เขาคิดแล้วล่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ใช่ อืม พอดูจากไพ่แล้วเหมือนเขาเสียดายค่ะ ไพ่บอกว่าเขาก็รอเวลาให้คุณโสด หรือตัวเขาโสดค่ะ เพื่อจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาก็หวังผล ถึงเขาจะเอาของมีค่าหรืออะไรก็ตามมาให้คุณ เขาหวังผลค่ะ นะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ